แล้วในวันนี้นะครับเรามาอยู่ใน map Forsaken กันอยู่แล้วนะครับ ประจำวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็นะทุกคนวันนี้นะครับ เราก็จะมาเล่นตัวของ นี่นะครับ อะไรวะ ดูเส้นดูเค้นอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกดักเคน
Dusekkar
นั่นแหละนะครับไอหัวฟักทองนี้นะครับ ราคา600เหรียญนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาซื้อเลยก่อนนะก็ผมไม่รู้ว่าความสามารถมันคืออะไรนะก็นี่ครับอัตราการเล่นยากอยู่ที่5ดาวเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะครับ น่าจะต้องลองไปเล่นดูนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของ protect แล้วเราก็ให้เรื่องของ speed ด้วยเนาะโอเค เดี๋ยวเราลองมาเล่นดูนะนั่นแหละครับเป็นครั้งแรกที่เล่นตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำการใส่ เป็นการเล่นตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับนี่ equip ไปเลย ตัวนี้นะครับ600เหรียญนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเก่งเท่าไหร่นะแต่ว่ามันเล่นยากมากๆนะครับเท่าที่ดูมา ตัวนี้เป็นตัวแบบเวทมนต์นะครับ แบบว่าลอยได้อะไรประมาณนี้นะครับ skill Q นะครับ ชื่อว่า Spell Protect ดูเหมือนว่าเราต้อง อ๋อ เรา หาแบบเขาเรียกอะไร ที่เหมือนทำโล่ป้องกันให้เพื่อนนะครับ เหมือนเป็นตัวป้องกันให้เพื่อนนะครับ ประมาณนั้น นั่นจะเป็นตัวแบบตัว support ทีมอย่างนี้นะครับ ส่วน skill E นี่ต้อง เสกสายฟ้าใส่เพื่อนเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะ เหมือนว่าต้องใช้กับ killer ได้นะครับสำหรับสายฟ้า ก็เป็นตัวแบบลอยๆ อย่างนี้นะครับ ตัวของผม ก็มันเหมือน killer ยังไงไม่รู้อะตัวอะนะครับ คือคล้ายๆกับตัว support นะครับคือมันต้องเล่นกับเพื่อนนะตัวเนี้ย โอเค ตอนนี้คือผมยังไม่เจอเจสันเลยนะสำหรับผู้เล่นนะครับถ้าน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่แหละนะครับ ตอนนี้ผมน่าจะใช้กับ killer ได้หรือเปล่า ไม่ได้นะ คือมันต้องใกล้กว่านี้นะครับ เอาเพื่อนตายแล้ว เพื่อนตายนะครับ คือผมโดนมันไล่เอาละเพื่อนๆช่วยกันบูลลี่นะครับ ตอนนี้เหมือนทุกคนแบบช่วยกันบูลลี่ฆาตกรนะครับ ผมอยากรู้ว่า skill E เนี่ย ถ้าใส่กับฆาตกรมันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เหมือนมันเล็งใครสักคนนะครับ สับไม่โดนนะทุกคน ปั๊บ โอ้โหนี่ครับ โดน killer โดนช็อตใส่ killer ได้นะครับน่าจะติดสถานะอะไรสักอย่าง น่าจะต้อง protect ให้เพื่อน นะครับผม อุ๊ย ผมติด slow ผมติด slow ผมเจ็บแบบนี้ ถ้าเพื่อนไม่ฮิว เพื่อน ขอฮิวหน่อย <laughs> เพื่อนขอฮิวหน่อย โอ้ยมันเล็งผมแล้วตอนนี้หรือเปล่า คือมันต้องใช้ใกล้มากๆนะครับสำหรับ skill E คือ มันไม่ได้ใช้ง่ายอย่างนั้นนะครับ คือ มันใช้ยากอยู่นะ skill E อะนะครับ คือมันต้องใช้แบบระยะที่มัน อุ้ย คือมันยกเลิกยังไง เฮ้ยผมยกเลิกไม่เป็นเว้ย คือ skill E มันต้องระยะแบบใกล้เลยนะครับ คือมันใช้ยากนะ แล้วก็เวลาใช้อ่ะ เขาเรียกว่าอะไร มัน เขาเรียกอะไรนะมันจะปล่อยแบบสายฟ้าออกไปนะครับใส่ โดนเนี่ยโดน Survivor หรือ The Killer นั้นน่าจะประมาณนั้นครับสามารถโดนได้ทั้งสองแหละนะครับก็ถ้าโดนตัวของ Killer เอ้ยถ้าโดนตัวของ Survivor นะครับก็จะทำให้ วิ่งเร็วขึ้น 1% ให้เราก็จะทำให้วิ่งเร็วขึ้นอีก1นะครับนั่นก็คือ 10% นะก็ประมาณ4วินะครับแต่ถ้าโดนตัวของ Killer นะครับก็จะทำการ slowness 2นะครับตามเลเวลเป็น 20% หรอมั้ง นะครับสำหรับ 10% อันนี้ก็จะโดน slow ไว้3นะครับก็คิดว่าจะต้องแลกกับการโดนตีแล้วทำให้เราแบบทิ้งระยะจากตัวของ Killer ประมาณนั้นนะครับแต่ก็ต้องแลกกับการโดนตีเนาะ ส่วนอันเนี้ยนะครับที่ลองใช้จากรอบแรกดูนะครับนั่นก็คือเป็นการแบบเขาเรียกอะไรว่าเพิ่มแล้วกันนะครับแบบว่าเพิ่ม buff ให้กับเพื่อนๆนะครับก็น่าจะได้แบบเรื่องของ speed ด้วยหรือเปล่านะครับสำหรับอันนี้ นะถ้าดูจากตรงนี้นะครับแล้วก็มีตัวของอะไร ไม่รู้นะครับอันนี้ buff อะไรไม่รู้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill เดี๋ยวเราไปเล่นรอบที่3กันนะครับว่ามันจะโอเคไหมนะครับเอาล่ะนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นเป็นตัวนี้นะครับในเกมที่3กันนะครับผมเป็นแบบพ่อมดแม่มดอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ ต้องใช้ให้กับ จริงๆไม่ต้องใช้กับ killer ก็ได้นะครับมันแบบมันต้องแลกช็อตแรกจริงๆนะครับมันถึงจะใช้กับ killer นะครับสำหรับ skill ที่เราลองกันนะครับใน ครั้งที่แล้ว ครับเนี่ยผมลองใช้ใส่เพื่อนอยู่นะ แต่ว่ามันแบบมันต้องในวงอะนะครับคือถ้าไม่ในวงคือใช้ยากนะครับ เนี่ยดูดิอันนี้คือ เราใช้ใส่เพื่อนนะครับ เราต้องแบบเป็นคน support ที่ดีนะครับ โอ้โหโอ้แล้วเพื่อนวิ่งไปชิดขนาดนั้นเอามันไปตีผมเอาล่ะครับเหมือน killer จะ มี cooldown นะครับเลยทำให้แบบตีไม่ได้นะช็อตเมื่อกี้ นี่เหมือนว่ามันต้องใช้ให้โดนด้วยนะครับคือมันแบบ มันไม่ได้ล็อกอะนะครับคือลอง เนี่ยอันนี้คือติดนะครับโดนทั้งคนโดนทั้ง killer เลยนะครับแบบนี้ อ๋อไม่ใช้ควบคู่ได้นะครับ นี่เป็นไงอันนี้คือเพื่อนที่ได้ buff นะครับหรือเปล่า ยืนบัง <laughs> ยืนบัง โอ้ยนี่เป็นเกาะนะครับโดนเรียบร้อย เจ็บมากอย่างนี้ ผมก็เจ็บนี่เรียบร้อยนะครับอันนี้คือช็อตแบบแรกแรกนะครับ นี่แรก อุ้ย มันหันหน้ามา ผมต้องหนีวะเนี่ยเวละ ผมต้องวิ่งหนีละอย่างเงี้ยเจ็บเจ็บมากนะครับแบบนี้ ไม่ได้นะครับผมเจ็บแบบเจ็บเลือดไหลเลย โอ้ my god อันนี้คือผมเจ็บเลือดไหลนะต้องหา medkit ละ นะครับไม่รู้ว่า medkit มัน drop ไหนบ้างโอเคก็สำหรับตัวนี้มันน่าจะเป็นแบบตัว support นะครับคือจริงๆไม่ควรไปยืนอย่างนั้นด้วยซ้ำ นะครับ <laughs> ดูแบบว่าเพื่อนกลัวเรานะครับ คือ แบบว่า เพื่อนมันกลัวเราอะ อะไรเพื่อนเอาตัวของฮิวมาให้เราด้วยนั่นเองนะครับผม อ้าว จบแล้วนะครับ คือ killer เนี่ยไม่ค่อยตึงเท่าไหร่เนี่ยสำหรับตานี้ นะครับ เหมือนว่าทั้ง3ตานี้ที่เราเจอเนี่ยจะเจอแต่เจสันนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะทำการ ไปดูกันนะครับว่าเครื่องเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ คือผมจะเล่นแบบปกติแล้วจะไม่ไปโยนเกมนะครับ หรือว่าไปบูลลี่มันแล้วนะครับ รอบนี้ ปึ๊บ อ๋อเราจะติด slowness ด้วยนะ ถ้าเราใช้ skill แบบ skill ที่1นะครับ คือมันต้องหาจังหวะใช้ดีๆเลยแหละนะครับ อุ้ยไม่โดนระยะมันใกล้มากนะครับ คือมันผมรู้แล้วว่ามันใช้ยากตรงไหนนะ คือมันใช้ยากตรงที่ระยะมันสั้นนะครับ ระยะของ skill E นะ มันแบบมันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อโดนนะครับ แต่ว่าเอาไว้ใช้กับเพื่อนก็น่าจะดีนะครับ มันต้องรอจังหวะแบบฟันไปแล้วอะนะครับ มันต้องรอจังหวะแบบฟันไปแล้วนะครับ แล้วก็ใช้เนี่ยแบบเนี้ยมันช้านะครับ อย่างนี้คือช้าเลย นะ แบบเนี้ยช้านะครับ skill แบบช้ามากนะครับ เหมือนว่า killer เนี่ยจะแบบว่าเลือกไม่ถูกนะครับ ว่าจะต้องตีใคร แต่ว่าตอนนี้คือมันน่าเห็นผมแล้วนะครับ คือมันเอาผมแน่ในวันเนี้ย เดี๋ยวมันเดินละ มันไม่มี stamina นะครับ โอ้โห แบบเลือกไม่ถูกอะว่าจะตีใครอะ killer นะครับ ตอนนี้ เหมือนแบบถูกจัดการไปแค่คนเดียวเอง นะครับผม คือมันใช้ยากนะครับ คือบางคนแบบตัวละครเพื่อนแบบไม่เข้าใจอย่างงี้นะครับ ว่าแบบ ต้องใช้ยังไงอะไรเงี้ย มันไล่แบบไล่สุดเลยนะ มันไล่สุดเลยนะเนี่ย มันเหมือนเล็งอยู่ตัวเดียว โอ้โห จบพอดีนะครับ กำลังจะใช้ skill ให้เพื่อนเลย โอ้ย ถือว่า ใช้ได้นะตัวนี้ แต่ว่าใช้ยากตรงที่สายฟ้ามันนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากเลยนะครับ เล่นยากจริงๆ คือ5ดาวก็5ดาวจริงๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ ปุ๊บ บ๊ายบาย